คุณสัตคุณและท่านผู้ชมครับ เหล็กลักษณะปลายแหลมแบบนี้ละครับ เป็นอุปกรณ์ที่ชาวบ้านที่นี่เขาใช้สำหรับแทงปลาไหลตามคลองน้ำแบบนี้ละครับ อุปกรณ์นี้จะสามารถจับปลาไหลได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
คลองน้ำและบ่อน้ำตามทุ่งนาที่แห้งขอดในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายน เป็นทำเลประจำที่ชาวบ้านที่นี่จะจับกลุ่มออกมาช่วยกันแทงปลาไหลด้วยเหล็กปลายแหลมที่ชาวบ้านเรียกว่าซ่อมแทงปลาไหล ซึ่งจะใช้แทงลงไปรอบๆรูของปลาไหลที่อยู่ใต้ดินครับ
ก็หาก็คือหาหูมันก่อน หาหูพอเห็นหูเขาก็แทงรอบๆ เวลาโดนมันก็สิดิ้นสิรูในมือ
อืม
เขาก็ใส่โกยพอโกยเห็นแล้วก็เข็มแทงเอากันมันหลุด
ครับ อืม รูมันยังไงครับ ที่มันแตกต่างจากรู
ก็รูมันจะเป็นกลมๆรูจะเป็นกลมๆมันบ่บ่คือรูกระปูนะมันกลมๆเลยกลมแล้วก็เนียน
อืม อืม
เนียน สิสิหูได้ง่าย
ครับ
หูจะสั้นลงจังซี่แล้วก็
อืม
ไปจังซี่
ชาวบ้านบอกว่าการแทงปลาไหลให้ได้จำนวนมากขึ้นอยู่กับความชำนาญในการสังเกตรูและการดักทิศทางการเคลื่อนที่ของปลาไหล โดยบางวันชาวบ้านสามารถแทงปลาไหลได้ถึงห้ากิโลกรัมเลยล่ะครับ แต่วิธีนี้ไม่เหมาะสำหรับทำในช่วงหน้าฝน เพราะปลาไหลจะออกจากรูไปหาแหล่งที่อยู่ใหม่หลังจากวางไข่ในช่วงต้นฤดูฝน ทำให้การแทงปลาไหลยากมากขึ้นครับ เมนูจากปลาไหลที่นิยมทำของชาวบ้านที่นี่ก็หนีไม่พ้นการต้มปลาไหลและผัดเผ็ดปลาไหลครับ โดยการต้มปลาไหลจะเริ่มจากการต้มน้ำ ตำพริกแห้งใส่ในน้ำ ตามด้วยตะไคร้ทุบ เพิ่มรสชาติเปรี้ยวด้วยใบชะมวง หรือที่ชาวบ้านที่นี่เรียกว่าใบมง รอจนน้ำเดือดจึงใส่ปลาไหลที่ผ่าเอาของเสียที่อยู่ในท้องออก รอให้เนื้อปลาไหลเปื่อย จึงปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลาตามความชอบ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบกระเพราครับ ส่วนเมนูผัดเผ็ดปลาไหลเริ่มจากการหั่นปลาไหลที่ผ่านการผ่าเอาของเสียในท้องออกให้เป็นชิ้นพอประมาณ นำไปผัดในน้ำมันพืชให้พอสุก ตักออกมาพักไว้ในจาน จากนั้นจึงนำพริกแกงที่มีส่วนผสมของตะไคร้ ผิวและใบมะกรูด พริกแห้ง กระชาย ข่า และกระเทียม ตำรวมกันจนละเอียด นำไปผัดในน้ำมันพืชให้พอมีกลิ่นหอม และจึงใส่ปลาไหลที่ผัดจนสุกแล้วลงไปผัดรวมกัน ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา น้ำตาล และซอสหอยนางรม เพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบยี่หร่า ก็จะได้ผัดเผ็ดปลาไหลที่มีรสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้านมากครับ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าการผัดเผ็ดด้วยวิธีนี้จะทำให้พริกแกงมีกลิ่นหอมมาก และยังช่วยดับกลิ่นคาวของปลาไหลได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ส่วนเมนูต้มปลาไหลที่ได้รสเปรี้ยวจากใบชะมวง ทำให้น้ำต้มไม่เปรี้ยวมากนัก เข้ากันกับรสชาติของปลาไหลได้อย่างกลมกล่อมและอร่อยไม่แพ้กันเลยล่ะครับ
เอาลงจาเลยเด้อยังกู แซ่บเอาหนังงัวมันลงจา